까꿍 까꿍
คลิปนี้เราจะพาทำจุลินทรีย์นมสดไปกันเลยจ้า
까꿍.
ฮอร์โมนนมสดนะคะ ฮอร์โมนนมสดมันจะมีสองวิธีเนาะวิธีแรกก็คือการ อันนี้ จะบอกก่อนมันจะมีสองอย่างคือหนึ่งคือผสมแล้วสามารถใช้ได้เลย กับสองผสมและหมัก คุณสมบัติก็คือใกล้เคียงกัน ต่างกันก็ตรงที่ว่า ถ้าเราใส่นมเปรี้ยวก็คือในนมเปรี้ยวมันจะมีจุลินทรีย์ก็คือจะต้องผ่านกระบวนการหมักตัวนี้ สูตรนี้จะเหมาะกับพืชผักใบเขียวพวกที่ปลูก พืชจำพวกกินใบ นะคะส่วนฮอร์โมนนมสดแบบเขาเรียกสูตรเร่งด่วน อันนี้คือจำง่ายๆแค่ว่า ไม่ต้องใส่นมเปรี้ยว แต่อัตราส่วนจะเท่ากันนะคะและสิ่งที่จะเพิ่มคือผงชูรสอันนี้คือสามารถผสมและใช้ได้เลยสามารถใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดถ้าเป็นพืชพวกนี้ก็จะยิ่งดก ที่ให้ผลให้
ฮอร์โมนนมสด
ผลผลิต พวก ฟักทองฟักแฟงฝรั่งมะละกอต่างๆอันนี้คือผสมปุ๊บก็คือใช้ได้เลยแต่วันนี้เราก็จะสอนแบบต้องหมักขั้นต่ำ7 วันนะคะเพื่อให้เกิดกระบวนการ เดี๋ยว เริ่มค่ะอันดับแรกก็คือนมจืดเราทั่วไปที่เป็นนมโคนะคะที่เราหาได้แต่ถ้าสมมุติว่าบ้านใครที่ มีฟาร์มโคนมใช้นมตัวนั้นจะดีมากแต่ว่าไม่มีไม่เป็นไรใช้ตัวนี้ได้ค่ะ ได้ค่ะนมโรงเรียนก็ได้ค่ะขอให้เป็นนมสดนม ค่ะใส่หมดเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เราจะใส่
นมสด 2 ลิตร
สอง ค่ะ อันนี้จะทำเป็นกระบวนการหมักนะคะเผื่อว่า จะได้แบ่งกันไปเนาะแบ่งกันไปใช้ได้
นมสด 4 ลิตร
จริงๆตัวนี้ถ้าจะเอาง่ายๆอันนี้มันเป็นยาคูใช่ไหมคะมันจะมีบีทาเก้นนะคะขวดละ10 บาท1 ขวดพอแต่ถ้าเป็นยาคูก็2 ขวด
ยาคู2 ขวด
อันนี้เราใส่4ค่ะเพราะว่าอันนี้1อันนี้2ค่ะ
ยาคู4 ขวด
หรือถ้าจะง่ายก็คืออันนี้1แล้วก็บีทาเก้นขวด10 บาท1ค่ะ M100 1ค่ะอันนี้มันขวดละ8 บาทอันนั้นมันขวดละ10 บาทปัญหาที่มันต่างกันก็คือต้นทุนแค่นั้นค่ะ ส่วนน้ำตาล จริงๆคือถ้าเราใช้น้ำตาลเนี่ยนะคะ มันใช้ได้มันจะมีทั้ง3อย่าง ไม่ว่าจะเป็น น้ำตาลอันนี้น้ำตาลทรายแดงแดงแบบ คล้ายๆทรายสีลำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะละลายเร็ว แล้วก็น้ำตาลทรายแดงที่เป็นเม็ดๆเหมือนเราทำกับข้าวกันนั่นก็ได้เหมือนกัน แต่ มันจะต่างกันเหมือนที่บอกค่ะ ต้นทุน ค่ะพวกนี้จะแพงกว่าแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็ใช้ได้คือกากน้ำตาล แต่ถ้าเราใช้กากน้ำตาล กระบวนการหมักจะต้อง 15 วันขึ้นไป ค่ะ อันนี้ ใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง
อันนี้สามารถใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ 250 กรัม ถ้าเฉลี่ยง่ายๆก็คือเหมือน น้ำ20 ลิตรเราเนี่ยค่ะ เราจะใช้อยู่แค่1 กิโล อันนี้ใส่ครึ่งหนึ่งถามว่าใส่หมดได้ไหมได้ ไม่ได้เป็นปัญหานะคะ จุลินทรีย์ก็จะเยอะขึ้น เพราะมันมีอาหารเยอะจะขยายตัวเร็ว แต่ปัญหาก็คือ เวลาเราหมักไม่เพียงพอเราหมัก7 วันหมักขั้นต่ำอย่างเงี้ยค่ะ7 วัน 10 วัน ถ้าจุลินทรีย์ไม่สามารถย่อยน้ำตาลหมด เวลาเราเอาไปใช้ มันก็จะเกิดการตกตะกอนที่จะไปอยู่ตามคราบใบ เกิดให้ทำให้เกิดเชื้อราแค่นั้นค่ะ ปัญหามันคือตรงนี้
ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้ก็คนได้เลย อ๋อ ลืมค่ะ ขอโทษค่ะ M100 ค่ะ M100 1 ขวด
M150 ใช้กระทิงแดงได้ไหม
แต่ถ้าเราเอาแบบว่าสูตรเร่งด่วน คือเราจะไม่หมักใจร้อนละ อยากจะใช้เลยอย่างเงี้ยนะคะเพียงแค่เปลี่ยนจากยาคูเป็นผงชูรส ถ้าใส่ผงชูรสในอัตราเนี้ยเอาแค่1นะคะ ก็คือใส่แค่1ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องละค่ะ ไม่ต้องค่ะ อันนั้นคือผสมปุ๊บใช้ได้เลย ส่วนอัตราการใช้ ที่บอกก็คือ1บัว บัวใหญ่อะค่ะ บัว เขาเรียกบัวกี่ลิตรนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือใส่2ช้อนโต๊ะ เวลาเราคนแล้วอะนะคะ
10 ลิตร
ก็คนผสมแล้วก็ใส่2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมกับในน้ำ1บัวแล้วนะคะ ก็คือลดได้ปกติเลย คิดอะไรไม่ออกบอกแค่2ช้อนโต๊ะ โอเค ส่วนตัวนี้พอเราเติมจุลินทรีย์ตัวนี้ไปจริงๆเราเติมอีกได้ไหม กรณีมันเหลือเงี้ยเติมได้นะคะ ถ้าที่เราจะไม่เติมก็บอกอย่างเดียวค่ะ ปัญหาคือปัจจัย ค่ะ เติมเลยค่ะ มันก็จะช่วยย่อยเร็วขึ้น
เพิ่มปริมาณยาคูเพื่อการย่อย
เพราะว่าใน ค่ะ มันก็จะย่อยเร็วขึ้นแต่ถ้าอันนี้มันก็เป็นทฤษฎีที่เขาพูดต่อกันมาเนาะหมัก7วัน7วันแต่ถ้าที่เนี่ยทำก็คือ15วันขึ้นไปจะเห็นวางเรียงรายไม่เป็นระเบียบคือจะหมักไว้ใช้เองนะคะไม่ว่าจะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ไม่ค่อยใช้ไข่มันแพง แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งประหยัดแต่คุณสมบัติเดียวกันก็คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวเรา
ซาวข้าว
อัตราส่วนเหมือนกันเราเพียงแค่ เปลี่ยนจากนมเป็นน้ำซาวข้าวแล้วทุกอย่างทำเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็งามเหมือนกันค่ะ
จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว
ดีด้วย
บางคนก็ทำจาวปลวกนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ เพราะเวลาข้าวเราล้างอ่ะมันก็คือก็ไอ้ข้าวขาวๆเราก็เรียกไม่ถูกเนาะเราก็ไม่ได้เรียนทางนี้มาโดยตรงแต่คือเอามาใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ฟางข้าว
เอามันเกิดกระบวนการหมักยังไงก็มีกลิ่นค่ะ
ตั้งใจมาก นี่นะคะผู้เรียนตั้งใจมาก
ถ้าไม่มีกลิ่นเนี่ยมันถือว่าเราหมักไม่สำเร็จ แต่ถ้าเร่งด่วนก็เหมือนกันค่ะถ้าเร่งด่วนต้องการฉีดเพื่อให้แบบว่างามใบสวยแล้วก็ดกก็แค่น้ำซาวข้าวผงชูรส2อย่างนะคะไม่ต้องไปเติมอะไรเลย
จบทุกขั้นตอน รัดเค
ใช่ค่ะฉีดได้เลยรดผักได้เลย สวย ค่ะส่วนอันนี้ถ้าเข้าเอาคนแค่น้ำตาลละลายนะคะถ้าน้ำตาลละลายปุ๊บก็หมัก
15 วัน
เอากรอกใส่ขวดเนี่ยค่ะถ้าเรากรอกกลับคืน อย่างนี้นะคะ เราอย่าไปใส่เต็มนะคะห้ามใส่เต็มเนาะ ใส่ประมาณนี้ให้มันมีอากาศแล้วเวลาเราปิดนะคะห้ามปิดแน่น ห้ามเด็ดขาดนะคะ ต้องปิดใช่ค่ะปิดเหมือนแบบว่า ให้เหมือนหลวมๆแล้วถ้าเราสังเกตขวดมันมีการบวม คือเกิดกระบวนการคืนแต่อย่าหมุนแน่น ค่ะถ้าเกิน3วันแล้วก็ปล่อยได้แต่ ถ้าเราไม่ได้ใส่ EM แบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นข้อบอกเราสามารถตั้งในร่มได้ แต่ถ้าเราแบบเร่งด่วนจริงๆบ้านใครมี EM เหลือค่ะใส่ได้แต่ต้องเก็บในที่มืด นะคะเก็บในที่มืดแต่ถ้าแบบนี้เราตั้งในร่มได้เหมือนอย่างเงี้ยค่ะก็วาง กรอกได้เลยค่ะ เรา เดี๋ยว ได้ค่ะ ถ้าใครจะเอาไปใช้นี่ได้เลยนะคะคือ1ขวดขวดน้ำที่เรากินเนี่ยค่ะใช้ได้เยอะนะคะแล้วก็ ช่วงระยะเวลาที่เราจะฉีดนะคะอันนี้ให้เป็นความรู้นิดนึงเนาะ เราจะฉีดไม่ใช่ว่าเราจะฉีดตอนไหนก็ได้นะคะ ทั้งวันเนี่ยไม่ใช่นะคะ เราจะเข้าใจผิด
เราต้องฉีด
ถ้าเราฉีดผิดเวลามันก็ไม่เกิดประโยชน์ พวกฮอร์โมนจุลินทรีย์ที่จะไปบำรุงพืชเนี่ยค่ะ ให้เราฉีด
ตอนเช้า
ก่อน 9 โมงเช้านะคะ
ก่อน 10
ก่อน 9 โมงเช้าเท่านั้น
ปากใบพืชเปิด
ถ้าหลังจากนั้นถามว่าฉีดได้ไหมฉีดได้แต่ไม่ได้เกิดประโยชน์ เพราะว่าพืชทุกชนิดปากใบจะปิดก็คือ9โมงเช้าเนี่ยเขาจะปิด เราฉีดไปก็เหมือนเราเอายาที่เรากินไปเทใส่แผลซึ่งมันก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ฉีดได้ไหมฉีดได้ค่ะไม่ได้เป็นไรแต่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ ให้ มันจะมีเทคนิคจำอ่ะอย่างนี้ไม่ใช่แบบว่าคนทำเกษตรโดยตรงนี้จะจำง่ายๆคือบำรุงเช้าฆ่าหนอนเย็นแค่นั้นนะคะ
บำรุงเช้าฆ่าหนอนเย็น
ฉีดหนอนฉีดอะไรก็คือตอนเย็นอย่างคนทำสวนเขาก็คือจะรู้ป่าแต่อันนี้คือฉีดช่วง6 โมงจะดีมากๆแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าใครจะเอาก็คือเอาขวดน้ำที่เราดื่มนะคะ มากรอกไปได้เลย แต่ไม่ต้องกรอกเต็มนะคะ ให้มีพื้นที่ ให้แก๊สทำงานหน่อย
วิธีการใช้
วิธีการใช้ก็2 ช้อนค่ะ2 ช้อน2 ช้อนโต๊ะต่อ1บัว แล้วก็ลดได้ปกติเลย ค่ะผสมน้ำในบัวแล้วนั่นแหละคนน้ำ1บัว อันนี้2 ช้อนโต๊ะแล้วก็คนลดปกติได้เลยค่ะ
อันนี้ต้องเอาไปหมัก15 วัน
15 วัน แต่ว่าจริงๆ7 วันใช้ได้ไหมขอโทษนะคะ 7วันก็ใช้ได้ค่ะ
7 วันใช้ได้
แต่ว่า15 วันจะดีกว่า มันจะย่อยทำให้โมเลกุลมันเล็กกว่าแค่นั้นค่ะ
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ หอกพระอินทร์ อันนี้เราก็มาดู พืชผักสวนครัวนะคะ ที่เราใช้ จุลินทรีย์ฮอร์โมนนมสดเมื่อกี้เนาะก็จะเห็นว่า ทั้งสวนเนาะก็จะปลอดสารพิษ แล้วต้นไม้ก็จะงามมากๆอยู่ฝรั่งหงเป่าซือนะคะ ดกมากๆเนาะ มีลูกกับทุกกิ่งเลยนะคะ ก็รอบๆเนาะ ก็จะปลอดสารพิษ แล้วพืชผักก็จะออกลูกดก อันนี้ก็เห็นว่า สวรสเนาะกระทกรก อันนี้เขาใช้วิธีล่อแมลงเนาะใช้น้ำผึ้งทา ที่เกสรดอกไม้เนาะเพื่อล่อแมลง เราจะไปดูบริเวณรอบๆนะ นี่ค่ะ มันก็จะงามมากๆ ต้นไม้ก็จะเขียวขจีด้วย จุลินทรีย์ฮอร์โมนนมสด สำหรับวันนี้นะคะ ช่องมุดแล้วโผล่ Channel ก็ต้องกราบสวัสดีพี่ๆที่มาเป็นกำลังใจให้ มาโดยตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุ
เหตุการณ์ในวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรบกวนนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับป้ายตรงนี้ด้วยก่อนที่จะไปข้างหน้านะคะ รบกวนทุกท่านหันมาทางด้านหลังเลยค่ะ ค่ะหันมาทางด้านนี้เลยนะคะเชิญคณะครูเลยค่ะเชิญทุกท่านเลยที่เข้าร่วม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ อย่าลืมกลับไปทำตามนะคะ จุลินทรีย์ฮอร์โมนนมสดทำแล้วได้ประโยชน์คุ้มค่าเกินคุ้มจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องบ๊ายบายกราบสวัสดีนะคะ จุ๊บจุ๊บ